GrandOpening NAVIKA เรือยอชต์หรู เก้าสิบ ฟุต ลำใหม่ล่าสุดบนผืนน้ำเจ้าพระยา เรือยอชต์ที่ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่เป็นสถานที่ที่จะเก็บความรู้สึกดีๆ และความทรงจำของคุณเอาไว้ ภายในห้องหลักปรับอากาศสุด exclusive ออกแบบประสบการณ์ได้อย่างอิสระ ตั้งแต่การจัดโต๊ะไปจนถึงการตกแต่งธีมสี รองรับได้มากถึง ห้าสิบ ท่าน ดื่มด่ำกับค็อกเทลและเครื่องดื่มสุดพิเศษ รังสรรค์จากวัตถุดิบชั้นเลิศ คัดสรรด้วยความพิถีพิถันโดยเชฟมืออาชีพ ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และช่วงเวลาที่คุณจะจดจำตลอดไป สัมผัสมุมท้ายเรือสุด ไพรเวท และดาดฟ้าหญ้าเทียม เปิดรับวิวแบบพาโนรามาของแม่น้ำเจ้าพระยา เคล้าดนตรีสดที่จะทำให้คืนพิเศษตราตรึงยิ่งกว่าเดิม ทุกความรู้สึกกลายเป็นความทรงจำ และทุกความทรงจำจะถูกบันทึกไว้บนเรือลำนี้ NAVIKA พร้อมรังสรรค์ทุกโมเมนต์ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่มีวันลืม